สวัสดีค่ะ GENDERATION ค่ะ วันนี้จะมาถามไวตอบไวกับคุณยูนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ถ้าตอนนี้ให้เลือกร่วมงานกับศิลปินคนไหนก็ได้ในโลกอาจจะเลือกร่วมงานกับใครดี
ร่วมงานกับศิลปินคนไหนคนโลก ขอมารายแครีค่ะ ดิฉันอยากออกแบบ stage ให้กับมารายแครีที่สุด
อ่าออกแบบ
อือหือ
stage ให้กับ Mariah Carey นะคะ ข้อที่สองค่ะ ประสบการณ์ที่ดีที่สุดในชีวิตของการเป็น transgender คืออะไร
เอาจริงอ่ะมันทำให้เรารู้ว่ารู้สึกโชคดีว่าครอบครัว support เราในทุกๆมิติ แน่นอนว่ามันยากมากการทำความเข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยมีคำจำกัดความมาก่อน หรือแม้แต่จะมี แต่มันก็เข้าใจยากแต่เขาพร้อมที่จะฟังเรา
อืม
ในทุกๆอย่างที่เป็นความรู้สึกของเราจริง
ความที่โชคดีที่สุดก็คือมีครอบครัวที่เข้าใจเนาะ
ๆใช่รวมถึงเพื่อนๆด้วยเรียกว่าอย่างนั้นละกัน
ค่ะ อ่านอกจากคำว่าสวยแล้วเนี่ย คิดว่าคำชมแบบไหนที่ทำให้รู้สึกว่าหัวใจพองฟูที่สุด
ความที่คือเอาจริงๆนะน่าจะชอบคำว่าเก่งมั้งแต่ก็เอาจริงพอโตมาถึงจุดที่ทำงานไปเรื่อยๆอ่ะทุกครั้งได้รับคำชมก็รู้สึกดีใจมันรู้สึกขอบคุณแต่ถามว่าคำไหนที่มันดีใจที่สุดมันตอบยากมากเลยเพราะรู้สึกขอบคุณทุกอย่างเวลาที่มีคนพูดกับเราว่าเขาติดตามเราอยู่แล้วเรากำลังทำอะไรอยู่สิ่งนั้นมันทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะทำงานแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆต่อไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าให้เลือกแบบทำให้เทรนด์แฟชั่น หรือว่าเสื้อผ้าชนิดไหนก็ได้หายไปจากโลกอะอยากให้อะไรหายไปไหม
ไม่อยากให้อะไรหายไปเลยไม่จะบอกว่าการที่เคยทำงานแฟชั่นมาก่อน เรารู้เลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ตัดสิน
อืม
ทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นทุกคนมีความชอบส่วนบุคคลทุกคนมี ข้อจำกัดบางอย่างหรือความไม่มั่นใจบางอย่างเกิดขึ้นอยู่แล้วยูนเคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมาก่อนยูนเข้าใจมากๆเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจำเป็นต้องหายไป
ค่ะ ข้อสุดท้ายเลยค่ะ อยากให้บอกอะไรกับ transgender ที่กำลังไล่ตามความฝันอยู่ แล้วเขารู้สึกว่า โอ้ มันห่างไกลเหลือเกิน แล้วก็ยังไม่สำเร็จ
ยูนรู้สึกว่าความฝันทุกอย่างมันไม่ได้ฝันวันนี้ แล้วมันก็จะมาเลยพรุ่งนี้ ทุกอย่างมันค่อยๆเป็นค่อยๆไปมากๆแต่อันนี้ยูนพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวส่วนยูนรู้ว่าทุกคนน่ะมีชีวิตประจำวันมีข้อจำกัดที่มันแตกต่างกันยูนชอบหนังสือของจิมมี่เหลียวมากมันมีหน้าสุดท้ายของหนังสือที่เขาเขียนว่ามนุษย์งดงามด้วยความฝัน
อืม
แน่นอนว่าความฝันบางทีมันไม่ได้มาเป็นจริงแต่เราก็ยังมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปยูนรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญ
สุดท้ายค่ะ ขายของหน่อยค่ะ บอกหน่อยว่าทำไมคนถึงควรใช้สิ่งนี้ค่ะ
วัสลีน Transition Body Lotion แน่นอนว่าในตัวประสิทธิภาพของตัวโลชั่นเนี่ยมันก็ถูกวิจัยถูกพัฒนาถูก approve ด้วยกลุ่มคนที่มา research ร่วมกันรวมตัวยูนด้วยแต่อย่างหนึ่งที่ยูนรู้สึกว่ามีความสำคัญมากๆคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจ ยูนขอแยกเรื่องนี้ออกเป็นสองข้อข้อที่หนึ่งก็คือ สิ่งนี้สำหรับยูนเป็น myth ยูนบอกก่อนว่ายูนเป็น transgender ที่ยูนไม่ได้ take ฮอร์โมนเพราะยูนเชื่อในการเดินทางของยูน สิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่มันเป็น myth สำหรับคนที่รู้สึกว่าคุณอยากจะเริ่มเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่มันอยู่เบื้องต้นอยู่ตรงหน้ามากๆ อย่างที่สองก็คือพอเราพูดถึงคอนเซปต์ของ transition มีการพูดถึงคำศัพท์ของคำว่า transgender เกิดขึ้น เราที่อยู่ในที่นี้รู้อยู่แล้วว่า transgender แปลว่าอะไร แต่ยูนเชื่อว่าอีกหลายครอบครัวยังไม่รู้ถึงการจำกัดความของ transgender และความหลากหลายของ transgender ที่อยู่ในกลุ่มนี้อีกว่ามันมีอะไรบ้าง สิ่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ครอบครัวค่อยๆทำความรู้จักกับสิ่งนี้เพิ่มมากขึ้น รู้ว่าจะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไร จะดูแลแล้วก็take care คนในครอบครัวของคุณยังไง เพื่อให้เขาได้มีความสุขมากที่สุดในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น
ขอบคุณค่ะ สวยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ